การเข้าหน้า BIOS เครื่อง Microsoft Serface นะครับ เพื่อที่จะทำ boot ยู เอส บี อันดับแรกให้เรากดปุ่ม volume เสียงนะครับ ก็คือปุ่มเพิ่มเสียง กดแช่ไว้นะครับ ก่อนอื่นต้องปิดเครื่องให้สนิทก่อนนะครับ กด volume เสียงแช่ไว้ แล้วก็กดปุ่มเปิดนะครับ กดทีเดียวพอ แต่ยังไม่ต้องปล่อยปุ่ม volume เสียงนะครับ พอกดเสร็จมันก็จะเด้งเข้าหน้า BIOS แบบนี้ฮะ ให้ไปทำการปิด Secure Boot ก่อน อันที่สองกด Enter เข้าไปฮะ เลือกเป็น Config ตัวนี้ เลือกเป็น None แล้วก็เรียกโอเค เสร็จแล้วก็เรียก Boot Boot นี้ให้ติ๊กออกทั้งหมด ติ๊กถูกเฉพาะ ยู เอส บี แล้วก็กด Exit กด Restart Now